นี่ก็ออกพรรษาแล้ว เราจะอยู่ที่ไหนก็ตามทั้งพระ เราทั้งญาติโยมฆราวาสที่มาปฏิบัติธรรม ก็ให้แสวงหาที่สงบสงัด ภาวนา ให้เหมือนกับอยู่ในเขตเข้าพรรษา เพราะชีวิตของคนเราไม่แน่นอน แก่ลงไปทุกวัน ความตายมาเยือนถึงเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครคาดได้แหละ เพื่อความไม่ประมาท เราก็ต้อง ภาวนาไปเรื่อยๆ การกระทำอยู่สม่ำเสมอ มันก็ช่วยทำให้ จิตมีที่ยึดที่เกาะ ที่ยึดที่เกาะก็คือ การภาวนาของเรานั่นแหละ ทำไปทำไปแล้วจิตมันจะสงบร่มเย็นลงเอง ผมเริ่มมีประจักษ์พยาน ว่าการภาวนาของเรา ถ้าทำจริงจัง ผลก็จะเกิดขึ้นจริงเหมือนกัน เพราะทำเป็นของจริงอยู่แล้ว เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไป จิตสงบรวมได้มัน จะมีกำลังที่จะ ทำให้ยิ่งไปกว่านั้น วิริยะความภาคเพียร มันก็จะเกิดตามๆกันมา เหมือนนะ พวกเศรษฐีเขา พอใจที่ ในการ นับเงินนับสมบัติอะไรของเขาเนี่ยเป็นประจำวัน ทำไปก็เขาก็เพลินไป เขาเพลินในรายได้ของเขา ส่วนของเราก็ มันเพลินไปอีกอย่างหนึ่ง เพลินใน ความสงบในธรรมเนี่ย มันจะมีแรง จูงใจให้ เกิดความขยันหมั่นเพียรขึ้นเอง การภาวนามันถึงจะก้าวหน้าไปได้ เอาเพียงแค่นี้นะ ไม่ให้พอนะ ให้พอนะ
ท่านอาจารย์ครับผมก็คงกราบนะครับ กราบหลวงพ่อสุดใจด้วยกันพร้อมๆกันนะกราบ
กราบแล้ว กราบแล้วกราบแล้วอาจารย์ ให้กราบอาจารย์
นั่งปวดขา ตั้งหน้าตั้งตาภาวนากันนะ ให้ตั้งหน้าตั้งตาภาวนากัน วันทั้งวันอย่าปล่อย ให้มันไหลเป็นเรื่องของกิเลส กิเลสไม่พาคนให้ดีนะ สะสมเข้าไปมากๆมีแต่จะดึงคนให้ต่ำลง เหมือนทำประพฤติ เขาอกเข้าใจในธรรมมากขึ้นเพียงไร ธรรมจะเป็นของเบา แล้วก็ดึงเราให้สูงขึ้น มันเหมือนกิเลสกิเลสเป็นของหนัก มันไม่ได้ จะกดทวงเราให้ต่ำลงเท่านั้นแหละ แล้วการอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ก็ให้ระมัดระวังเรื่อง กิริยามารยาท ไม่งั้นเมื่อ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมา มันเสียชื่อนักปฏิบัตินะ ถ้าทุกคน ตั้งอกตั้งใจประพฤติธรรมแล้ว มันก็จะไม่มีเรื่องมีราวอะไรกันเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ให้อภัยกันได้ ถ้าจะคิดว่าเราถูกอย่างเพียงผู้เดียว มันก็ทะเลาะกันวันยังค่ำนะ เอาละมั้งพอแล้ว